สวัสดีค่ะก่อนอื่นขอโทษที่ห่างหายไปนานสำหรับช่องนี้ตอนนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องปัญปัญกันค่ะเรื่องมีอยู่ว่าหลังจากเสร็จงานการแสดงที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี น้องปัญปัญได้นำพวงมาลัยไปไหว้บอสโจและแม่สุภาพทำให้เกิดคำถามมากมายว่าน้องจะลงจากสาวน้อยจริงหรือมาฟังคำตอบจากน้องปัญปัญกันค่ะ
แจ้งข่าวนะคะ พี่น้องอันที่ปัญปัญไปไหว้บอสนะคะ ที่ถือพวงมาลัยไปไหว้บอสไหว้ แม่สุภาพว่าตอนแรกพวกหนูหนูตั้งใจจะไปไหว้เพิ่นทั้งสามท่านนี้นะคะ หนึ่งคือแม่สุภาพ สองพ่อยงยุทธ สาม บอสโจค่ะ แล้วก็ที่จริงจะไหว้บอสโจกับซอแต่ว่าซอมันอยู่คนละที่เนาะ มาที่นี่ก็เลยโอเคตัดสินใจ หาพ่อพ่อยงยุทธบ่พ้อเพราะว่าเลาหลับก็เลยเกรงใจบ่อยากปลุกเลานะคะ ก็เลยเดินไปหาแม่สุภาพก่อน แม่สุภาพเอาพวงมาลัยไปไหว้ เพิ่นก็ตกใจนะเอ้า หน้าตาเพิ่นก็ตกใจอยู่เอาพวงมาลัยมาไหว้ก็เลย มาไหว้ก็ไหว้เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ คุยขอบคุณเพิ่นขอบคุณแล้วก็ให้เพิ่นเพิ่นก็อวยพรแล้วก็ ปัญปัญก็ ก็ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้น้องๆพี่ๆทุกคนที่อยู่ในสายงานเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนต่อไปค่ะ แล้วก็ คนต่อมาก็บอสนะคะย่างไปหาเพิ่นเพิ่นก็ตกใจคือกันว่าเพิ่นหัวแต่ตื่น ตกใจว่าอ้าวปัญปัญเอาพวงมาลัยมา ทุกคนเข้าใจอันเดียวกันเลยว่า คิดว่าปัญปัญสิลงจากสาวน้อย ทุกคนเข้าใจในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะคะ จะแจ้งให้รับทราบนะคะปัญปัญบ่ได้ลงจากสาวน้อยค่ะ ปัญปัญตั้งใจจะมากราบ มาไหว้เพิ่นน่ะนานแล้วแล้วมันมันเลยวันครูมาตอนแรกตั้งใจจะไหว้วันครูเพราะเพิ่นเปรียบเสมือนพี่ชายเป็นครูเป็นทุกอย่างนะเขามาเพิ่นดูแล ก็เลยแบบ หาพวงมาลัยบ่ได้ก็เลยโอเค หามาได้นัดมาได้โอ้พวงมาลัยมามื้อนี้มื้อพร้อมพอดีมื้อวานนี้นะคะใจพร้อมมันก็กล้าย่างไปเพราะเป็นคนอายเขิน นี่ก็เลยถือไปเพิ่นก็ตกใจ แม่สุภาพก็ว่าขอให้เป็นนางเอก อยู่กับสาวน้อยไปนานๆนะคะ นะคะดีใจที่เพิ่นก็รักแพงเราคือลูกคือหลานแล้วก็อ่าบอสบอสเพิ่นก็ตกใจว่าเพิ่นหัวแต่ตื่นใหม่นะคะ สรุปก็คือ ไม่ได้ไม่ได้ย้ายวงบ่ได้ไปไสค่ะ ตามที่ปัญปัญสัญญาไว้แต่แรกนะคะ จะอยู่สืบสานวัฒนธรรม ลำเพลินเราไปอีก มื้อหนึ่งสองมื้อก็ถือว่านานสามมื้อก็ถือว่านาน ปีหนึ่งก็ถือว่านานสองปีก็ถือว่านานจะอยู่ พัฒนา เจ้าของไปเรื่อยๆค่ะ อยู่กับลำเพลินเราไปอีกนานนะคะไปไหว้บอสเพิ่นก็ตกใจเพิ่นก็ไหว้ เพิ่นก็รับไหว้เลยก็ โอ๊ย เพิ่นก็งงคือกันนะคะว่าปัญปัญทำ เอาเป็นว่าปัญปัญไปไหว้ขอพรเพิ่นค่ะ ไปขอบคุณบอส ขอบคุณคำแรกที่ปัญปัญ เอ่อ มาไหว้บอสค่ะ ขอบคุณที่บอสให้โอกาส แล้วก็เฮ็ดให้ความฝันผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งประสบความสำเร็จในระดับที่พอใจสำหรับปัญปัญนะคะ ไม่เคยมีเพลงของตัวเอง ครั้งแรกที่มีเพลงที่เป็น อาจจะเป็นแค่ คัฟเวอร์ แต่ แต่นั่นมันก็คือความตั้งใจที่บอสแล้วก็ผู้ใหญ่ในวงเพิ่นตั้งใจที่จะทำให้ปัน บรรลุตามความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็ทีมบ้านฮักปัญปัญ แล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านด้วยนะคะ แต่จริงอยาก อยากไปไหว้เพิ่นตั้งแต่มื้อเพิ่นเฮ็ดเพลงให้มื้อแรก แต่ปัญปัญ ก่อนหน้านั้นปัญปัญคิดว่าปัญปัญอะจะไปไหว้เพิ่นตอนครบหนึ่งล้านวิวนะคะ สิเอามาลัยไปไหว้เพิ่น แต่ว่ามันรอบ่ไหวค่ะ คือหนูอยากทำความดีไม่ต้องรอนะคะ อยากเฮ็ด อยากไหว้ก่อนนะคะ ก็เลยไปไหว้ขอบคุณเพิ่นที่เฮ็ดให้ความฝันปันเป็นจริง ขอบคุณที่ทำ เลาเฮ็ดตามคำเว้าทุกอย่าง เลาสานฝันทุกอย่าง คือบอสอะ แค่แกเห็นใครมีความสามารถแกสนับสนุนเต็มที่ ต่อไปจะเป็นความสามารถของคนที่เลาสนับสนุน ก็อยู่ที่บุญพาวาสนา อย่างปัญปัญก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วมากๆ ถือว่าสำเร็จแล้วสำหรับปัญปัญ ถึงอนาคตข้างหน้าสิบ่รู้ว่ามันมั่นคงหรือบ่ แต่ที่แน่ๆ ปัญปัญรู้ว่าวันนี้ปัญปัญมีคนที่รักปัญปัญเยอะ แล้วปัญปัญก็รักทุกท่านที่ให้โอกาส แล้วไม่เคยลืมบุญคุณนะคะ ผู้ใดที่เคยส่งทางผ่านมา อย่างเมื่อคืนก็คือ ก็เจอครูปูนะคะ ด็อกเตอร์ปิตาควัฒน์นะคะ บ่รู้ว่าอ่านถูกบ่ ครูปูนะคะ ไม่ได้เจอกันเกือบยี่สิบปีพี่น้อง เลาสอนปัญปัญตั้งแต่อยู่ม. ม.ต้น เอ๊ย ม. ช่วง ม.ปลายเนาะ แกเข้ามาสอนวง สอนรำ แล้วแกมาดู เพิ่นมาดูแลวงดนตรีลูกทุ่ง ปัญปัญก็ถูกเพิ่นฝึก ถูกเพิ่นสอนหลายอย่างนะคะ ถูกปั้นมานะคะ ไปนอนไปพักนำเพิ่นเลยค่ะ อยู่บ้านพักครูนะคะ นอนนำกันหลายหลายคน ลูกศิษย์เพิ่นหลายหลายคนนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ รักเพิ่นนะคะ ส่ำ ส่ำแม่ผู้หนึ่ง โอ้ ส่ำ ส่ำทั้งสองค่ะ ส่ำผู้มีบุญคุณคนหนึ่งเลยนะคะ เอาเป็นว่าปัญปัญไม่ได้ออกจากวงนะคะ ใครจะไปยอมออกจากวงล่ะค่ะ หนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้บ้าน สอง ปัญปัญก็มองข้ามประเพณีวัฒนธรรมบ้านเจ้าของไปโดนพอสมควรค่ะ มองข้ามไปนานมาก หากินบักไก่อ้อมโพน ยิงบักม่วงข้ามกกติรึจั่งใด สุดท้าย โอ๊ะ ก็ลองดูสักครั้งในชีวิต ลองดูก็ถือว่าปังสำหรับปัญปัญน่ะค่ะ ปังมากมาก แล้วก็มาเจอผู้ใหญ่ใจดี หัวหน้าเพิ่นมองเห็นศักยภาพของเรา สนับสนุนเรา ทั้งผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ แม่สุภาพนะคะ ตั้งแต่มาพู้นเป็นดาราช่องเพิ่น เพิ่นว่านะคะ แล้วก็มาพ้อยงยุทธ ถือว่าเป็นครูนะคะ ฮ้วย ทางหลังบ่แม่นขายดิบขายดี หลายๆท่านนะคะบ่ต้องห่วงว่าปัญปัญสิถิ้มจากถิ้มสาวน้อยไปนะคะ ปัญปัญพูดคำไหนคำนั้นตามที่บอกไปค่ะ จะอยู่แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมลำเพลิน สืบต่อไป ถึงว่าตอนนี้ปัญปัญสิบ่แม่นลำเพลินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแค่หมอลำตลาด ที่ยังไม่ได้เก่งทำนองคลองลำร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไร แต่ปัญปัญเชื่อว่าเลือดปัญปัญมันยังมีความเป็นความเป็นหมอลำหมอลำเพลินเกือบครึ่งพู้นล่ะค่ะ ถ้าปัญปัญซึมซับซึมซับไปเรื่อยเรื่อยเชื่อค่ะว่าปัญปัญจะทำออกมาให้ดีที่สุด บ่รู้ว่ามันสิดีสำหรับท่านผู้ชมบ่แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุด ขอแค่ เอฟ ซี ไม่ทิ้งปัญปัญไปไหน
วอนพี่มีรักเดียวจ้า วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันยิ่งงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั่นผู้ใดทำปันขอสื่อยาใจขันแม่นขายก็ขายน้องขายห้องทอใด รับสื่อไว้ถึงแม่นมันแพ้ขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อสิขอสื่อไว้แล้วไปซ่อนก่อนมันหัว กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงมีสมผูกพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงข้างทาง รู้ไหมใครที่ทรมาน ถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ มา ละเมอหลายขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำระกำหลายครั้งเลยเล่าหักเขาทอผู้ทอฟ้านักหนาแม่นดังหินถึง ยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งทรงมงละเหมือนคนใกล้ตาย ขอวอนพี่ชายฮักเดียวเด้อ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ